วันนี้นะคะครูออยก็จะมาสอนในเรื่องหลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก และการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย หนึ่งนะคะ หลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ อ่า มีหลักหน่วย นักเรียนดูซิว่าในหลักหน่วย มีห่วงอยู่กี่ห่วง อ่า มีอยู่สามห่วงนั่นเอง ต่อไปหลักสิบ หลักสิบมีกี่ห่วงคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าห่วงเท่ากับอะไร ห้าสิบนั่นเอง ต่อไปหลักร้อย มีกี่ห่วงคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห่วง หรือเท่ากับสี่ร้อยนั่นเอง อ่า ดูนะคะ เราจะได้ว่า สาม หลักหน่วยคือสาม หลักสิบคือห้า หลักร้อยคือสี่นะคะ จะได้เท่ากับสี่ร้อยห้าสิบสามนั่นเอง จำนวนของ สี่ร้อยห้าสิบสาม นะคะ มีค่าของเลขโดดในแต่ละหลักดังนี้นะคะ สาม อยู่ในหลักอะไร อ่า หลักหน่วยนั่นเอง มีค่าเท่ากับสามนะคะ ห้า อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับห้าสิบ และสุดท้าย สี่ อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับสี่ร้อยนะคะ ง่ายไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหม เราไปต่อกันเลยนะคะ อ่า การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ ก็จะมีหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยนะคะ หลักหน่วยมีปากกาอยู่เท่าไหร่คะ อ่า สองหน่วย หลักสิบ มีดินสอเนาะ ไม่ใช่ปากกา มีดินสออยู่ทั้งหมด หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ มีดินสออยู่ทั้งหมด ห้าสิบ นะคะ ต่อไปหลักร้อย มีดินสออยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย นะคะ มีดินสออยู่ทั้งหมด หกร้อย นะคะ อ่า ทีนี้เราจะมาเขียนในรูปกระจายได้ว่าอย่างไร มาดูเลย หกร้อยห้าสิบสอง นะคะ ก็คือ หกร้อย กับ ห้าสิบ กับ สอง หน่วยนะคะ เราจะเขียนในรูปกระจายได้ว่า หกร้อยบวก ห้าสิบ บวกสองนะคะ หรือเท่ากับอันนี้นะคะ บรรทัดสุดท้ายนี้เลย คือการเขียนในรูปกระจายนะคะ หกร้อยห้าสิบสอง เท่ากับหกร้อยบวกห้าสิบบวกสองนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่า สองฝั่งของเท่ากับนะคะ เมื่อเราบวกเรารวมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะมีค่าเท่ากันนะคะ อ่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวลองดู หกร้อยห้าสิบสอง เท่ากับ หกร้อยบวกห้าสิบ ใช่ไหมคะ หกร้อยบวกห้าสิบ ได้เท่าไหร่คะ ได้หกร้อยห้าสิบ ใช่ไหม อ่า ทีนี้ หกร้อยห้าสิบ บวกกับสอง เท่ากับ อ๋อ ครูเขียนผิด หกร้อยห้าสิบ บวกสอง เท่ากับอะไรคะ หกร้อยห้า หกร้อยห้าสิบสอง นะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะก็จบด้วยการ ในเรื่องของหลักและ การเขียนในรูปกระจายนะคะ วันนี้ครูออยก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ